ครับ สวัสดีครับ ถ่าย test ตัวมอเตอร์เกียร์นี้ให้นะครับ 200 วัตต์นะครับ อัตราทดอยู่ที่ 1 ต่อ 30 นะครับ มีเบรกนะครับ หมุนเงียบนะครับ ไม่มีเสียงเลยสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์มีเบรกด้วยนะครับ ก็คือว่ามันจะไม่หมุน จะไม่มีแรงเฉื่อยครับ ขอโทษ นี่นะครับ เอาเทปมาแปะให้ลูกค้าดูการหมุนนะครับ การหมุนก็อยู่ราวๆประมาณ 46-50 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้จะมีเบรกนะครับ ถ้าหยุดถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดปลั๊กออกเขาจะหยุดทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ จะไม่มีแรงเฉื่อยนะครับ ใช้ในกรณีไหนได้บ้างครับ ก็ใช้ในกรณีอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเราไปดึงรอกนะครับ เอาไปดึงรอกนะครับ ถ้าเราหยุดจ่ายไฟนะครับ น้ำหนักที่แขวนอยู่ในรอก มันจะไม่ค่อยๆตกลงมานะครับ มันจะหยุดคาไว้อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นนะครับพอเบรกมันจับมอเตอร์ไว้นะครับ นี่ผมยกให้ดูนะครับ เหมือนรถที่เข้าเกียร์ไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ติดเครื่องยนต์ มันก็จะไม่ไหลไม่เคลื่อนที่นะครับ หยุดจ่ายไฟปุ๊บมันก็หยุดทันทีเลยนะครับ การคลาดเคลื่อนของการหมุนก็จะมีน้อยนะครับนี่นะครับ ต่อใช้งานให้ลูกค้าอย่างนี้ไปเลยนะครับ เสียบไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ เทปนี้แปะให้ลูกค้าดูการหมุนของเขานะครับ เสียงไม่มีเลยนะครับ เสียงที่ได้ยินเสียงพัดลมนะครับ พัดลมที่ผมเปิดไล่แมลงนะครับ นี่นะครับ ถอดปลั๊กนะครับนี่นะจะหยุดทันทีเลยนะครับ เสียบใหม่นะครับ ตัวนี้ตั้งหมุนซ้ายขวาได้นะครับทำสวิตช์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับถ่ายเทปให้ลูกค้าดูตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ